ชื่อสายฝนพันธ์สวัสดิ์ค่ะ ชื่อเล่นชื่อฝน เป็นสมาชิก อารีเกเตอร์ เข้าปีที่สองค่ะ ปัจจุบันขายประกันออนไลน์ แล้วก็กำลังจะเปิดสำนักงาน อารีเกเตอร์ ค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นปัญหาเรื่องงานผ่อน จะมีเจ้าหน้าที่ไปถ่ายรูปรถ แล้วก็เซ็นผ่านเจ้าหน้าที่ ซึ่งบางทีลูกค้าไม่สะดวก รถกับเจ้าของรถอยู่คนละที่ ลูกค้าสะดวกทำออนไลน์ ได้ค่าคอมงวดที่สิบค่ะ แล้วก็ยิ่งผ่อนนาน ค่าคอมก็ลดลงค่ะ ของ อารีเกเตอร์ มีผ่อน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ สิบ งวด โดยใช้บัตรประชาชนใบเดียว สามารถเซ็นออนไลน์ ขั้นตอนไม่ซับซ้อน เช็คเบี้ยง่าย อยู่ตรงส่วนไหนเราก็ขายได้ มี เอส เอ็ม เอส มันเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้า ลูกค้าใหม่เนี่ย ส่วนใหญ่เราก็มี connection ตรงนั้น เราก็บอกเขาว่าลูกค้าใหม่สมควรที่จะต่อบริษัทนี้นะอะไรเงี้ย เขาก็บอกต่อกันว่าอ่ะคนนี้เช็คเบี้ยเร็ว ส่งงานเร็ว ตอบตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยค่ะ เราลงสินค้าในแพลตฟอร์ม แล้วก็ยิง ad ทำคอนเทนต์ให้เห็นบริษัทประกัน ทุนประกัน เบี้ยประกันชัดเจน บริษัทไหนที่คุ้มครองน้ำท่วมช่วยฉุกเฉิน เราก็ทำคอนเทนต์นั้นให้เด่นๆ ตอนนั้นที่ออก แปดสิบ กรมต่อวันช่วงนั้นเป็นลูกค้าออนไลน์หมดเลย รู้สึกแบบดีใจมาก การขายออนไลน์เป็นอะไรที่ตอบโจทย์มาก เวลาที่เราโพสต์ขายออนไลน์ มันมีความน่าเชื่อถือ แล้วการเปิดช็อปเนี่ยขายได้ทั้งออนไลน์ ลูกค้า walk in ช็อปของเราเนี่ยสามารถทำคอนเทนต์ผ่าน Facebook TikTok ในส่วนของขยายทีมงานเนี่ยก็เลยอยากเปิดเป็น shop house แล้วก็ให้ความรู้ปิดการขายเพิ่มทีมงานเพิ่มรายได้ด้วยค่ะ แต่ก่อนก็เริ่มจากศูนย์เลย ไม่มีฐานลูกค้าไม่มีหน้าร้าน ก็เริ่มจากออนไลน์ เราคิดว่าเงินที่ลอยอยู่ในอากาศเนี่ยเราจะคว้ามันมาได้ยังไง ลูกค้าที่จะมาซื้อประกันเนี่ยหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เขาต้องซื้อประกันอยู่แล้ว เราจะทำยังไงให้ลูกค้าซื้อกับเรา เราก็ต้องเช็คเบี้ยให้เร็วให้ถูก เช็คเบี้ยหลายๆบริษัทให้ลูกค้าเลือก จะทำให้เราปิดการขายได้เร็วขึ้นค่ะ